สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมา เอาเทคนิคนะครับในการใช้งานโปรแกรม Blender นะครับสำหรับ คนที่ทำแอนิเมชันนะครับ ในเคสนี้นะครับผมจะให้ดูตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับนี่คือตัว Blender นะครับที่สร้างเป็น World นะครับพื้นที่สำหรับการทำเป็นอุทยานวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวไดโนเสาร์ที่เรามองว่ามันค่อนข้างจะ มีความเป็น เป็นอะไรเขาเรียก เป็นเทคโนโลยีสูงเนาะนะครับมันก็เลยทำให้ มันแลดูไม่ค่อยไม่ค่อยจะเกิด Impact อะไรบางอย่างนะครับเวลามันเอาไป ลงในระบบนะครับทีนี้นะครับวิธีการนะครับผมจะใช้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการทำให้ตัวไดโนเสาร์เนี่ยมันมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับนั่นก็คือการจะใช้แสง นะครับแสงจากไอตัว ไฟในแสงแสงในตัวโปรแกรมนะครับ ทำให้มันเกิดเป็น Impact อะไรบางอย่างขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองใส่ตาสีดำๆให้มันดู โอเค add ใส่ปุ๊บนะครับ ก็จะได้ไดโนเสาร์ขึ้นมาตัวหนึ่งทีนี้ วิธีการนะครับเนื่องจากถ้ามันมันเบรกไปแบบตรงๆแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดเป็นเหมือนกับ พื้นที่ที่มันค่อนข้างแข็งนะครับตัวโครงตัวเสาอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างจะ เรียบไปซะทีเดียวนะครับทีนี้เราสามารถใช้วิธีการเดียวกับการ ทำงานวิดีโอทำงาน รูปภาพเลยก็คือเราสามารถที่จะทำให้มัน มี Impact นะครับกับตัวโมเดลโดยการจัดแสงให้มันนะครับวิธีการจัดแสงให้มันแลดูตื่นเต้นน่าสนใจก็คือการใส่ add นะครับ light นะครับในเคสนี้ผมใส่เป็น area light นะครับ กด R กด X นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับกด G move นะครับแล้วก็เข้าไปสักห้าเมตรดู แปด เมตรนะครับ เราก็จะได้พื้นตัวไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับมีไฟส่องใต้ท้องมันนะครับเอาสักประมาณห้าร้อยวัตต์ดูก่อน อ่าก็จะเกิดเป็นเหมือนกับ ไฟฉายส่องหน้าแบบนี้นะครับปรับหมุน rotate ให้มันเป็นระดับ เดียวกับตัวไดโนเสาร์นะครับ S S ไปทางแกน Y แล้วกันนะครับ ก็จะเกิด Impact ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้จะเห็นว่ามันเริ่มมีเหมือนกับเงาแสงนะครับบริเวณใต้ท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองปรับสีโทน mood ของแสงจากแสงสีขาวเป็นแสงสีแดงดูนะครับนี่ครับ มันก็จะได้ความดุ นะครับความดุของ ของความเป็น raptor นะครับก็จะได้ความดุแบบนี้เลยนะครับ โอเคจากนั้นเราก็ทำการ bake material นะครับ โดยการ add นะครับ ก่อนที่จะ bake ลองดู Normal map ดูก่อนนะครับ recalculate outside นะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะส่งออกมาได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็กด break นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะใช้เวลาในกระบวนการในการ bake material นะครับ การ bake material นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่ไม่คุ้นกับคำนี้ก็คือมันมันเป็นการทำให้ material เนี่ยแทนที่จะเป็นแค่การ render เป็นภาพนิ่งแล้วจบเป็นภาพนิ่งใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าเราจะต้องเอาโมเดลตัวนี้นะครับไปทำงานต่อนะครับ ไปทำงานต่อบน Spatial บนเอ่อ engine ต่างๆนะครับที่ทำงานร่วมกัน เพราะฉะนั้นการ bake material มันจะช่วยให้เราฝังตัว texture นะครับเข้าไปในตัวโมเดล โดยที่มันไม่หลุดออกจากกันนะครับ แล้วก็ทำให้ไฟล์มีขนาดเล็กลงด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่ asset คนที่ทำ asset game นะครับใช้กันมาอย่างยาวนานนะครับ ในเคสที่เราจะทำ Metaverse เราก็ควรจะต้องใช้เทคนิคเดียวกันนะครับในการทำงานที่มันเป็นลักษณะเอาไป Public ลงบนเว็บบน web view บน mobile application นะครับ ซึ่งมันจำเป็นจะต้องมีไฟล์ที่มีขนาดเล็กแล้วก็ยังคงสภาพแวดล้อมของแสงเงาที่เรา bake มันนะครับการ bake ก็คือการทำให้ภาพของภาพกับแสงเนี่ยมันรวมกันเป็นเป็น render ออกมาเป็นเป็น raster นะครับโอเคนะครับตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ละนะครับรอมันเบรกสักครู่หนึ่งโอเค เรียบร้อย เราก็จะได้ตัว material ออกมาแบบนี้นะครับ นี่ฝังขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็จะได้ได้ท้องแดงๆแบบนี้นะครับ เวลาเราไปทำงานต่อ มันก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะสื่อสารกับตัวโมเดลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แทนที่จะเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้แบบแห้งๆแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันมีความมีมิติความน่ากลัวความน่าเกรงขามในตัวโมเดลขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างของการประยุกต์ใช้งานโปรแกรม Blender นะครับในการสร้าง World สำหรับผู้ที่ต้องการทำ Metaverse ขอบคุณและสวัสดีครับ